หาในพิจิตร ปรากฏว่า ในพิจิตรเนี่ยจะต้องมีปัญหาตามมา ซึ่งตอนนี้กำลังจะขยายถนน ผมอยากให้ ตรงบริเวณสี่แยกเนี่ยให้ทำเป็นเกาะกลางให้ใหญ่ที่สุด นะให้ทำเต็มพื้นที่ไปเลยนะครับ เพราะว่าผมเห็นด้วย ถ้าไม่งั้นแล้วเดี๋ยว พี่น้องประชาชนก็จะต้องมาร้องเรียนอีกทางท่านแขวงพิจิตรปัญหาก็จะตามมาอีก ก็จะต้องมาร้องเรียนถึงนายกเทศบาลนายกอบต.ก็ไม่พ้นสสอีกนะครับ อันนี้ผมก็เลยเห็นด้วยนะครับ ที่ว่าทำเกาะกลางให้เต็มพื้นที่เลย อย่างพิษณุโลกเราจะต้องทำเพราะฉะนั้นผมก็เลยเสนอแนะไปนะครับ ว่าให้ทำให้เต็มเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีปัญหาอยู่ วังงิ้วกับเขาทราย
เนื่องจากมีสถานะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นกรรมาธิการคมนาคม แล้วก็เป็นรองประธานอนุความปลอดภัยทางถนน แล้วก็ตั้งสดๆใหม่ๆเป็นรอง อนุทางน้ำดูแลระบบทางน้ำกับท่านภูดิตเป็นรองหนึ่งเขาเรียก rest area อันนี้ก็ฝากท่านผอ.ถ้ามีโอกาสทำงบขึ้นไปได้ ผมนี่เข้าใจระบบราชการว่าทุกอย่างมันต้องเริ่มต้นที่ข้าราชการท่านผู้น้อยขึ้นไปท่านผู้น้อยนี่จบมาด้วยความการทุกท่านยืนข้างหน้าหน่อยนะฮะ
195 ล้านบาทนะครับ ก็จะเป็นนะครับ ของนครสวรรค์เองมีนครสวรรค์ชัยภูมิอีกหนึ่งสายทางนะครับในปี 64ตอนศรีมงคลถึง 3,000 นะครับอีก 1,000 ที่จังหวัดพิจิตรเองเรามีแผนพัฒนาทางหลวงรวม 10 โครงการนะครับระยะทางรวม 154 กิโลเมตรครับวงเงิน 6,720 ล้านบาทนะครับ โดยครับรวมถึงงบประมาณในการบำรุงรักษาเส้นทางในการ195 ล้านบาทระยะทางรวม 339 กิโลเมตรนะครับ นี้ให้เราการใหญ่ในการพัฒนา โครงข่ายทางหลวง
จังหวัดพิจิตรนะครับ
ประกอบกับปริมาณรถโดยสารอย่างที่นำเรียนมีน้อย ความ ที่จะได้ผลประโยชน์จากธุรกิจ มันจึงไม่มีมากนัก ในส่วนของค่าบริการสถานีที่เก็บเนี่ยมันไม่ต้องไปพูดถึง นะครับ ในส่วนนี้ผลประโยชน์ที่เขาได้รับจากการขายที่ต่างๆ อาคารพาณิชย์ต่างๆเนี่ย อันนี้เป็นส่วนประกอบ เพียงแต่ว่าตัว พื้นที่เนี่ยมันไปอยู่นอกเมือง ความเจริญ มันจะไปเมื่อไหร่ มันจะมีผลประโยชน์เรื่องของตัวนั้น
แล้วเนี่ยเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการ ท้องถิ่นในระดับจังหวัดนะครับเพื่อที่จะ เห็นชอบก่อนว่าเส้นทางเหล่านี้เมื่อสภาพการเปลี่ยนไปแล้วปริมาณการจราจรเพิ่มขึ้นควรที่จะให้กรมทางหลวงชนบทดูแลก็สามารถที่จะถ่ายโอนคืนให้กรมได้นะครับก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาในเรื่องถนนที่ เกินขีดความสามารถที่ท้องถิ่นจะไปซ่อม
ขับรถไฟเนี่ยมันจะต่างกับรถยนต์ คือหนึ่งระบบสัญญาณการจราจร อันนี้ผมฝากทางหลวงเป็นผู้สร้างทาง เพราะงั้นระบบป้ายสัญญาณต่างๆ ต้องชัดเจน เพราะ GPS เนี่ยเดี๋ยวนี้มันทำให้เราหลงทางได้ ในขณะเดียวกันป้ายจราจรป้ายจำกัดความเร็ว ไม่รู้ว่าทางเราเห็นว่าปีหนึ่งเทศกาลดีนะครับ ปีนี้เราเสียชีวิตกันแค่ 58 คน ไม่งั้นสงกรานต์ปีนี้เราต้องมานับศพพี่น้องประชาชนคนไทยของเรา สูงสุดคือ 700 กว่าศพมากกว่าสงครามอีก ดีนะครับที่เราเลื่อนไป เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งมันเกิดอุบัติเหตุทางท้องถนน
การใหญ่ในการพัฒนา โครงข่าย ทางแขวงทางหลวงเองก็ยังมีโครงการย่อยนะครับดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมนะครับรวมถึงงานโดยจังหวัดพิจิตรเองก็มีโครงการก่อสร้างนะครับขนาด